สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบศาสตร์สาระดีๆด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับประเด็นที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับเรื่องศาสตร์แผนจีนกับการดูแลสุขภาพช่วงเทศกาลกินเจนะครับนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการกินเจด้วยนะครับนะครับวิทยากรที่อยู่กับผมวันนี้นะครับแพทย์จีนวรชัยคงแสงชัยนะครับจากสถาบัน การแพทย์ทางเลือกกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับหมอมากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับต้องบอกช่วงเทศกาลกินเจนะครับเราก็ต้องคิดถึงนะครับว่าการรับประทานอาหารเจ
ครับผม ครับ
นะครับต้องถามอย่างนี้ครับคุณหมอครับว่าเทศกาลกินเจเนี่ยมีความสอดคล้องกับแนวคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์การแพทย์แผนจีนอย่างไรบ้างครับ
อ่า งั้นก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็จะมาพูดถึงเทศกาลกินเจกันก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
เทศกาลกินเจเนี่ยก็เป็นประเพณีนะฮะของชาวไทยเชื้อสายจีนนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต่อให้ไม่ใช่ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเราก็กินเจกันด้วยเหมือนกันนะฮะอย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านไม่กินเจ
ครับ อืม อืม
แต่ต้องเคยกินอาหารเจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอู้ไม่อาหารเจต้องบอกว่า
อ่า
อร่อยนะครับ
ใช่ฮะ
นะครับโอ้ต้องบอกว่าผมทานเนี่ยติดใจเลย
อย่าง อืม
นะครับก็ทานบ้างแหละครับแต่ทานอาจจะไม่ครบวัน
อ่า
ถามคุณหมอนิดนึงปีนี้เทศกาลกินเจเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ
ก็สำหรับปีนี้นะครับเทศกาลกินเจก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการล้างท้อง
ปีวันนี้ก็ถือว่าวันแรกเลย
อ่าใช่ฮะ
ใช่ไหมครับก็ถือว่าวันแรกเลยที่เราทานเจกันนะครับ
ใช่ฮะ ฮะแต่ปกติบางครั้งจะมีการล้างท้องก็คือสัก หนึ่งถึงสอง วัน แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ล้างก็ไม่เป็นไรนะก็มาเริ่มกินวันนี้ก็ได้
อืม ล้างท้องนี่ทำไมถึงต้องล้างท้อง
ก็จริงๆก็เป็นความเชื่อมากกว่าฮะว่า
ครับผม
ก่อนที่เราจะกินเจนะฮะจะต้องมีการก็คือเปรียบเสมือนการกินเจเพิ่มนั่นแหละเพื่อที่ว่า
อืม อืม
เวลาที่ถึงวันจริงแล้วก็จะได้อ่าทำจิตใจให้บริสุทธิ์พร้อมที่จะกินแบบจริงจังนะ
อ๋อเหมือนการปรับสภาพร่างกาย
ใช่ฮะ
นะครับว่าที่เราทานเนื้อสัตว์หรืออะไรมาแต่ก่อนนี้นะครับพอกินเจเนี่ยถ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะอาจจะแบบว่า
อืม ใช่ฮะ อ่า
ยังตั้งหลักไม่ได้
ใช่ฮะรวมถึงก็เป็นเรื่องความเชื่อด้วยเหมือนกันว่าจะทำให้
นะครับ อื ม
การเตรียมตัวจะทำให้เรามีความเขาเรียกว่ามันเป็นการสร้างความตั้งใจแล้วก็สร้างความบริสุทธิ์ ให้มากขึ้นด้วยอ่าความ
ครับปีนี้คุณหมอทานไหมครับทานเจไหม
ทานเป็นบางมื้อครับ
<laughs> อ่านะครับก็ถือว่าทานเจแหละตอนนี้นะครับเหมือนผมเลยนะครับก็แนวคิดอย่างที่บอกมาว่าแนวคิดตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนเขาจะเป็นการลักษณะที่แบบว่าเหมือนกับแบบว่ารักษาทางด้านจิตใจด้วย
<laughs> อ่าฮะทานจริง อ่าใช่ครับก็เป็นเป็นองค์รวมก็คือทั้งจิตใจก็ดูแลทั้งสุขภาพก็ดูแลด้วยเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ อืม อื
คือการทานเจเนี่ยฮะจะต้องบอกก่อนว่าทานกันเจเนี่ยมันก็จะมีข้อถือปฏิบัติใช่ไหมฮะ
ม ครับผม
ทั้งในเรื่องของการไม่กินเนื้อสัตว์นะฮะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์ที่จากสัตว์ด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ในเรื่องของอ่าอาหารรสจัดนะฮะหรือว่าผักรสจัดเนี่ยฮะเช่นกระเทียมหัวหอมนะครับอ่าตัวขึ้นช่ายใบยาสูบอ่าพวกนี้ก็ต้องงดนะฮะในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม อืม ครับผม
อ่ารวมถึงจะต้องมีการถือศีลนะครับ
อืม อืม
อ่ามีการทำบุญนะฮะไหว้พระสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องที่
ครับ
ปลีกย่อยลงมาก็เช่นในเรื่องของการไม่ใช้ภาชนะปะปนกับของที่ไม่เจนะฮะ
ครับ
รวมถึงการสวมชุดขาวค่ะแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือจะเป็นเรื่องของการงดเว้นแล้วอาหารที่
อืม ครับ
ที่มาจากสัตว์นะฮะ
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักการแพทย์แผนจีนนะฮะเพราะว่าอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้
ครับ
ก็เป็นอาหารที่ย่อยยากนะครับการงดเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นการพักระบบย่อยของเราให้ระบบย่อยของเราได้พักฟื้นนะฮะรวมถึงพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ฮะความมันไขมันจากสัตว์เนี่ยทำให้เกิดความร้อนความชื้นเยอะ
อืม อืม อืม
อ่าการที่เรางดไปเนี่ยก็ทำให้ลดปัจจัยเหล่านี้ลงด้วยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูสุขภาพอย่างหนึ่งนะครับในช่วงเทศกาลกินเจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งดเนื้อสัตว์ทำจิตใจให้สงบ
ให้สงบอืม
แล้วก็ถือศีลฟังธรรมอย่างที่คุณหมอบอกนะครับ
ใช่ฮะ
อันนี้ก็จะช่วยเรื่องสุขภาพได้ เอาละครับ เมื่อกี้พูดถึงการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับ เราอยากจะรู้ว่าสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยที่อยากจะรับประทานเจนะครับ ที่จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพตามแนวทางศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ย การเลือกรับประทานอาหารเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับ คุณหมออยากจะแนะนำเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้อย่างไรครับ
อ่าครับก็เดี๋ยวเราจะนับเอ่อแนะนำในภาพรวมก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับผม
คือเวลาที่เราทานเจเนี่ยเราก็จะทานอาหารประเภทผักผลไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะผักผลไม้นะครับในทางการแพทย์แผนจีนส่วนใหญ่มักจะมีฤทธิ์เย็นนะฮะการมีฤทธิ์เย็นเนี่ยถ้าคนที่เป็นคนขี้หนาวท้องอืดท้องเฟ้อง่ายระบบย่อยไม่ค่อยดีเนี่ยฮะการกินผักผลไม้สดเยอะๆจะทำให้ท้องอืดได้ง่ายดังนั้นเนี่ยถ้าเรานำสิ่งเหล่านี้ฮะไปผ่านความร้อนเนี่ยฮะก็จะทอนลดความเย็นของสิ่งเหล่านี้ลงได้นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อื ม ครับ
แล้วก็ในช่วงของเทศกาลกินเจเนี่ยครับก็ด้วยความที่ว่าพอเราลดเนื้อสัตว์ลงเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยความอร่อยเนี่ยมันก็จะอาจจะต้องมาจากความมันหรืออาจจะต้องมาจากการปรุงแต่งค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยอาหารก็มีโอกาสที่จะใส่เกลือเยอะหรือว่าเป็นอาหารที่มาจากการทอดนะฮะ
อืม ครับ อืมครับ อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้ในทางการแพทย์แผนจีนก็จะสร้างความชื้นเสมหะได้ง่ายงั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ตอนที่เราทานเจเนี่ยก็อาจจะต้องลดลดการทานอ่านะฮะแล้วบางครั้งทานเจเนี่ยฮะเรา
อืม ครับ อ๋อ อืม
บางครั้งเราไปโรงเจใช่ไหมฮะ
ครับผม
โรงเจเพราะตักเนาะพอเขาเป็นโรงทานเนี่ยบางครั้งเราตักฟรีได้ใช่ไหมฮะ
อา อาใช่
อ่าใช่ไหมโอ้บางที่ทำอร่อยซะด้วย
อา ครับ
อ่ะเราจะ
อาต้อง
กินเยอะอีก
นั่นน่ะสิ อันนี้ก็คือว่า
<laughs>
คือก็อยู่ที่ความพอดีไหม ถ้าตรงเนี้ยเราอยากจะสื่อว่าอยู่ที่ความพอดีแหละ
ใช่ฮะ
ต่อให้กินเจ
ใช่
ถ้าคุณบริ ผมเข้าใจถูกไหม ถ้าเราบริโภคมาก แป้งมาก ไอ้พวกน้ำตาลหรืออะไรงี้มาก มันก็ มันก็เป็นมีผลกระทบต่อร่างกาย
ใช่ใช่แล้วฮะ
นะครับ คุณหมอก็เหมือนอยากจะบอกว่าการรับประทานอะไรก็แล้วแต่ ช่วงเทศกาลกินเจ ไม่ทานเนื้อสัตว์
อ่า
ไม่ทานผักที่มีกลิ่นฉุนอย่างที่บอกมา
อ่า
เราก็ต้องเลือกสรรอยู่ดี
ใช่ก็ต้องทานให้พอดีด้วยเช่นกันนะฮะ
โอ้โห ต้อง
อ่า
ต้องบอกว่า โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติแล้วกันนะครับ
อ่า
ที่เราอยากจะนี่ เมื่อกี้พูดถึงแบบว่าการ แบบว่าเข้าโรงเจเข้าอะไรอย่างนี้อาหารเยอะแยะมากมายเลยคุณหมอตรงนี้นะครับแต่ถามว่าการรับประทานตรงนี้นะครับเรามีแนวทางอย่างไรที่แบบว่าตามศาสตร์แผนจีนเนี่ยที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยไม่ขาดสารอาหารในช่วงกินเจบางคนอย่างนี้กินมากก็คือมากบางคนแบบว่าเคร่งจัดอะไรอย่างเงี้ยก็ทานแบบว่าเสียสมดุลไปเลยนะครับคุณหมออยากจะแนะนำอย่างไรว่าควรจะทานอย่างไรที่แบบว่าพอดีพอดีนะครับที่แบบว่าเออมันไม่ขาดสารอาหารหรือว่ามันไม่ไม่เกินไปตรงนี้มีข้อแนะนำอย่างไรครับ
อ่า อืม อืมครับ อืม อ่าได้ฮะก็จริงๆแล้วหลักการทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยก็ค่อนข้าง คล้ายกับของแผนปัจจุบันนะฮะในเรื่องของเราจะต้องทานให้หลากหลายเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ในด้วยด้วยความที่ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยฮะจะมีการงดเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นประเภทโปรตีนใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องทานในเรื่องของธัญพืชหรือว่าพืชตระกูลถั่วให้มากขึ้นเพื่อชดเชยโปรตีนที่เราไม่ได้รับไปนะฮะแต่ว่าในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยเราก็ยังมีอาหารสำหรับบำรุงร่างกายด้วยนะฮะเช่นถ้าคนไหนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเจริญอาหารนะฮะก็อาจจะกินพวกประเภทข้าวกล้องข้าวโอ๊ตนะฮะพวกขิงหรือว่าถ้ารู้สึกกระเพาะเย็นๆท้องเย็นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะกินขิงได้นะฮะหรือว่ารู้สึกว่าโอ๊ย
อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม อืม อืม
เป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนผิวแห้ง
อืม
ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนซีดเนาะเป็นแบบไม่ค่อยมีนี่เราก็รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
บางครั้งก็จะต้องกินพวกบำรุงเลือดนะฮะก็จะเป็นพวกถั่วแดงถั่วดำพวกนี้ก็จะช่วยบำรุงเลือดได้นะฮะรวมถึงพวกเห็ดต่างๆก็ช่วยบำรุงเลือดได้เหมือนกันนะฮะนอกจากนี้ก็ยังจะมีพวกถ้าเรารู้สึกว่าเรา
อืม
เป็นคนร้อนในง่ายอะไรอย่างเงี้ยกินพวกของเย็นๆนะฮะหรือว่า
อืม ครับ
ของเย็นก็เช่นพวกถั่ว อ่าถั่วเขียวต้มอย่างเงี้ยฮะพวกนี้จะช่วยขับพิษได้นะฮะเป็นมีฤทธิ์เย็นเนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพืชที่อวบน้ำพวกนี้ฮะ
ครับอืม ครับ อืม
ก็จะมีความเย็นนะฮะถ้าเรารู้สึกว่าเราร้อน
อวบน้ำนี่อย่างเช่นบวบอะไรอย่างนี้ได้ไหม
แตงอ่าบวบแตงโมอ่าอย่างเงี้ยฮะก็ทานได้ใช่ฮะแตงกวาใช่ฮะ
อ๋อ เป็นผักเย็นนะผักแบบว่าฤทธิ์เย็น อืม ครับ
พวกเนี้ยก็สมมติถ้าเรากินของทอดมาเยอะๆบางครั้งรู้สึกภายในร่างกายร้อนเนี่ยก็สามารถที่จะกินพวกนี้ได้ด้วยเช่นกัน
อืม ครับ อันนี้ก็ปรับกันครับกันไปนะครับกินอะไรเยอะมากไปเราก็เอาแบบว่าสิ่งอื่นที่แบบว่าเอามาผสมกันให้พอดีท่านก็จะไม่ขาดสารอาหารนะครับในช่วงเทศกาลกินเจอย่างผมไม่ขาดอยู่แล้วล่ะครับ
นะคะ ใช่ฮะ อ่า ใช่ ใช่ครับ <laughs>
<laughs> ตรงนี้แหละเออเราเราต้องดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าผมทานเจผมไปทานแป้งมากไขมันมากมันมันมันก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกนะครับอย่างสังเกตดูอย่างอย่างเพื่อนผมบางคนนะเขาจะมาคุยกันว่าช่วงเทศกาลกินเจคุณหมอมาเขาบอกว่าเนี่ยขนาดเขากินเจเขาไม่กินเนื้อสัตว์เขาไม่กินเลยแต่ทำไมเขาน้ำหนักขึ้นนะครับเรามานั่งวิเคราะห์กันรวมถึงตัวเองด้วยนะว่าโอ้โหทั้งหมี่กึ่งนะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ อืม อ่า
ทั้งแบบว่าโอ้ผัดผัดหมี่ฮกเกี้ยนกินชอบชอบเป็นคนชอบกินเส้นไงบะบงบะหมี่กินเต็มหมดมันก็
อืม อืม
พวกนี้มันคือแป้งถูกไหมใช่ป่ะเราบริโภคมากไปมันก็ไปสะสมในร่างกายเอาคือต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็ต้องทานให้หลากหลายขึ้นอย่างที่คุณหมอมาร์กแนะนำนะครับตรงนี้
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือทานทั้งผักผลไม้แป้งเอ่อโปรตีนจากถั่วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องทานให้หลากหลายครับ
อืม อืม โอ้อันนี้จำไว้นะครับท่านผู้ชมครับนำไปปฏิบัตินะครับเก้าวันแต่สิบ
อืม
หรือสิบวันตรงนี้เนาะ
อาอาครับไป
ที่ที่ทานเจตรงนี้นะ
ใช่ครับ
เราต้องดูให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดสารอาหารและไม่ให้ปริมาณพวกโซเดียมไขมันเกินไปอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเรามาถึงประเด็นต่อไปนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันโรคยอดฮิตนะตรงนี้นะครับ
ครับ เกินด้วยอา ครับ อืม อืมครับ
อ่ะเราควรจะรับประทานอย่างไรนะครับเพื่อแบบว่าให้เหมาะกับธาตุและก็สภาวะของร่างกายตามศาสตร์แผนจีนตรงนี้ครับ
อืม นะฮะก็สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยฮะก็มักที่จะ ท้องเนี่ยจะย่อยอะไรไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ
อืม
ดังนั้นอาหารที่ย่อยยาก เช่นพวกอาหารมันเนี่ยฮะก็จะต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะเราก็อาจจะกินอาหารที่ย่อยง่ายนะรวมถึงของสดเนี่ยก็ถือว่านับว่าเป็นของที่ย่อยยากเหมือนกัน
ครับ อืม ครับผม
พวกผักสดอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ย่อยยากก็ต้องผ่านความร้อนสักนิด
ผักสดนี่สำหรับผู้สูงอายุนี่คุณหมอไม่แนะนำใช่ไหมตรงนี้
อ่าทานได้ครับแต่ว่าต้องปริมาณต้องถ้ารู้สึกว่าเราทานแล้วรู้สึกว่าท้องมันเริ่มย่อยยากแล้วหรือว่ารู้สึกว่ามันเย็นแล้วเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องลดผักสดลงไป
อืม
เป็นพวกผักต้มผักอะไรอย่างเงี้ยคือให้ผ่านความร้อนเนี่ยก็จะดีกว่า
อืม ครับ อืม
อืมครับ
ผ่านความร้อนดีกว่าทานสดตรงนี้ในกรณีที่ว่ามีอายุผู้สูงอายุมากๆและมีข้อจำกัดอย่างอื่นไหมครับนอกจากผักตรงนี้ที่เป็นผักสดที่ไม่ไม่แนะนำให้ทานมาก
ใช่ครับ อืม ครับ อาครับก็ถ้าไม่เป็นผักสดเนี่ยก็ในเรื่องของปริมาณด้วยเนาะในเรื่องของปริมาณเนี่ยก็ผู้สูงอายุก็จะต้องทานปริมาณที่พอดีไม่อิ่มเกินไปในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าให้มื้อเช้าเนี่ยครับก็ทานได้เยอะนะครับ
อืม อืม
มื้อกลางวันก็ทานแต่พอดีมื้อเย็นให้ทานให้น้อยนะครับแล้วก็เวลาทานเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ทานให้อิ่มสัก
ครับ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของของมันของทอดเนี่ยเราจะเน้นย้ำมากเลยว่าก็จะเป็นสิ่งที่ย่อยยากก็จะเป็น
ครับ อืม
ตัวหนึ่งที่จะมีผลต่อผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับ
ทานได้แหละแต่คือแบบว่าเล็กน้อยนะครับเราเป็นห่วงมากเลยผู้สูงอายุและเป็นกลุ่มที่รับประทานอาหารเจเยอะมากนะครับ
อา ใช่ ใช่ครับเต้าหู้ทอด
อืมเป็นกลุ่มคุณหมอ
อืมกล้วยแขกจะเป็นกล้วยแขกแต่กินเกินเจนะ
มันจะเที่ยง มันจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราต้องไปจัดกันละเดี๋ยวก็โอ้โหจัดให้ฉ่ำเลยนะวันนี้กินเจวันแรกด้วยนะครับต้องบอกว่าเราก็จะทานพอดีแหละนะครับแต่
<laughs> อืม ใช่ครับ
ของพวกนี้ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยแหละมันก็เลี่ยงไม่ได้แต่อืม
อืม แต่อย่างหนึ่งของทอดมันอร่อยครับแล้วปีหนึ่งบางครั้งมันมาแค่เก้าวันนะครับพวกพวกของทอดของจีนๆนะครับอา
ใช่ ถูก ใช่นะหัวไชเท้าทอดอะไรพวกนี้นะครับแบบตุอืมพูดไปแล้วก็แบบว่าน้ำลายสอหิวด้วยแต่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลกินเจนะครับเราต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับแล้วก็รับประทานอาหารให้พอดีก็ต้องเน้นย้ำนะครับเอาละครับเราผ่านเมื่อกี้ประเด็นเรื่องผู้สูงอายุและกรณีที่แบบผู้ที่มีโรคประจำตัว
ถ้าไม่กินช่วงนี้ล่ะ อืม <chuckles> หิวแล้วนะครับ <chuckles> ใช่ใช่ครับ อืม ใช่ครับ โรคอา
นะครับเขา ต้องเป็นกลุ่มเปราะบางอีกกลุ่มนึงเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ครับ
เราอยากจะเน้นย้ำอะไร
ก็จริง ๆ แล้ว เอ่อ เราพูดถึงโรคยอดฮิตเนาะ เบาหวานเบาหวานเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าก็ต้องระวังเรื่อง
อ่า ครับ อืมน้ำตาลในเลือดสูง
ใช่ครับ ก็ต้องระวังในเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ
อืม กินถั่วเขียวต้มน้ำตาลที่เราแนะนำเมื่อกี้
อ้าว ต้มน้ำ ใส่น้ำตาลไม่ดีครับ
ไม่ดีนะ
อา ก็ก็กินจืดหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ลดน้ำตาลอา
อ่ะ อ๋อลด ลดลดจืดหน่อย
แต่ถั่วเขียวกินได้
อ่ะอ่ะ บางบางคนแบบว่าไม่ถ้าไม่มีน้ำตาลกินไม่ได้เนี่ยคุณหมอมี มีทางออกไหม
อาต้มหล่อฮั่งก๊วยใส่เข้าไปได้ครับ อา
อ๋อ อันนี้เทคนิค หมายถึงว่าเอาหล่อหังกล้วยที่เป็นลูกกลมๆอะนะ
อาใช่ครับ ทุบแล้วก็ต้มไป
มีมีความหวานหน่อยใช่ไหมครับ หล่อหังกล้วย
ใช่ครับ ก็จะ
เทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปทำตาม ผมชอบทานมาก
<chuckles>
ถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะครับโอ้
อืม
แบบว่าตอนเด็กๆคุณแม่ทำให้ทานนะแต่เราก็ติดหวานนะ
อืม
ยอมรับนะแต่เราแบบเออ
อืม
ถ้าหลังๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ลดหวานลงละเนาะกินเจเหมือนกัน
อืม
เราก็น้ำตาลไม่ใช่เนื้อสัตว์ก็จริง แต่ก็มีโทษต่อสุขภาพ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหม ตรงนี้เราก็ใช้แบบหล่อหังกล้วยที่คุณหมอแนะนำ
อืม
เออ ถามนิดนึง เป็น เป็น เป็นข้อมูล บางคนแบบอยากจะรู้จักหล่อหังกล้วย หล่อหังกล้วยนี่นอกจากเอามาต้มแทนความหวานน้ำตาลตรงนี้ได้ เขามีสรรพคุณตามศาสตร์แผนจีนยังไงบ้างครับ
คือหล่อฮั่งก๊วยส่วนใหญ่เนี่ยครับ ก็จะมีเป็น จะเป็นลูกกลม ๆ ดำ ๆ เนาะถ้าเราเคยเห็นกัน
ครับ
เขาจะมาทุบแตกแล้วก็ต้มน้ำส่วนใหญ่เนี่ยฤทธิ์ก็จะค่อนไปทางเย็นนะครับก็จะแก้ร้อนในกระหายน้ำได้นะครับแล้วก็รวมถึงแก้อาการช้ำอะไรพวกนี้ต่าง
อืม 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 อืม
ๆก็
ครับ
แก้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมนำมาทำเป็นเครื่องดื่มค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ครับ อืมแต่ก็ผสมพวกแบบว่า
ครับอืม ผสมสมุนไพรตัวอื่นลงไปได้
สมุนไพรตัวอื่นได้
ได้ครับ
นะครับตรงนี้
อืม
เอา เอาพวกกระเจี๊ยบได้ไหม อย่างเช่นแบบว่าผสมกับหล่อหังกล้วยได้ไหม อันนี้ผมถามเป็นความรู้นะ
อาได้กระเจี๊ยบได้ครับ กระเจี๊ยบได้ก็ช่วยลดน้ำตาลด้วย
อืม
ใช่ไหมครับอา
อ๋อครับ อันนี้เดี๋ยว
กระเจี๊ยบได้ครับ
อ่า อันนี้ลอง ลองทำดูนะครับ หลายๆอย่างแบบว่าเรา เราลองมาทำดู เราใช้สมุนไพรที่เป็นแผนจีนนี่แหละ
ใช่ครับ
ตอนเนี้ย ที่ปรับสมดุลธาตุตามที่คุณหมอบอก
อืม
มันก็ช่วยได้
ใช่ ใช่ครับ
แต่ไม่แนะนำให้ทานเป็นน้ำตาลเลยตรงนี้
ใช่ ก็ถ้าลดน้ำตาลได้ก็ดี
อ่านะครับ
ครับเพราะว่า เพราะว่าเวลาที่ช่วงที่เรากินเจเนี่ย อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแป้งเนี่ยมันจะเยอะอยู่แล้ว
อืม ครับ
อา
อ่า ต้องพึงระวังนะครับเอาละครับ
ใช่ครับ
โรคเบาหวาน อ่ะ อีกโรคหนึ่ง อ่ะไขมันในเลือด
อา
ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สำคัญ
ใช่ครับ ยิ่งไขมันในเลือดก็ พวกของมันนะก็ชัดเจนนะถ้าว่าเรากินของมันเยอะมันก็ขึ้นแหละเนาะแต่จริง
อืมชัดเจน
ๆเราก็ยังมีอื่น
ครับ
ๆ อีกนะครับ
ครับ
ที่จะทำให้คอเลสเตอรอลมันสูงขึ้นได้นะครับ
อืม
งั้นก็ต้อง อ่า ระวังให้เป็นพิเศษนะครับ คือจริง ๆ แล้วเรื่องไขมันในเลือดเยอะเนี่ย ก็จริง ๆ ถ้าเราควบคุมปริมาณให้เราทานอิ่มพอดีเนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมถึงการกินชานะครับ
อืม ครับ อืม
อ่า การกินชาพวกเนี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันเช่น
อืม
อ่า ตัวชาเปลือกส้ม อะไรอย่างเงี้ยหรือชาซันจา
ครับ
พวกนี้ก็จะช่วยลดไขมันในเลือดได้
อ๋อ ครับยังทานอาหารมันๆเข้าไปนะครับ
ครับ
มื้อกลางวันเนี่ย เดี๋ยวไปทงไปทานเนี่ยเมนูที่เราบอกเนี่ย
อา
เออ ทั้งปอเปี๊ยะ ทั้งอ่าทอดๆทั้งหลายตรงนี้นะครับ
เออ ใช่ครับ
ทาน ทานชาควบคู่ไปได้ไหมตรงนี้
ได้ครับ ทานชาควบคู่ไปได้ครับอ่าแต่ถ้าเวลาที่เป็นชาที่
อืม
มีคาเฟอีนเนี่ยฮะก็จะต้องระวังช่วงเย็นนิดนึงว่าถ้าทานไปเดี๋ยวอาจจะนอนไม่หลับได้ครับ
ครับ อืมก็ก็ต้องดูนะครับว่าจะทานยังไงนะครับ
ใช่ฮะ
เอ่อ อย่างคนจีนผมเห็นนะ เขาทานอาหารมัน ๆ ก็จริงนะอันนี้
อ่า
แต่เขาก็ทานชาควบคู่ไปด้วย
ใช่ฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าเอาไปหักล้างกันได้ใช่ไหม
ใช่ฮะก็ถือว่าเป็นก็ถือเป็นการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งของคนจีนแหละครับว่าพอเขาทานของมันเขาก็จะมักจะตามด้วยชาอุ่นๆร้อนๆนะครับอืม
อืม ครับอืมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอครับตรงนี้
ก็ยังมีเรื่องของความดันเนาะ
ครับ
อาคือด้วยความที่ว่า บางครั้งเนี่ยอาหารเจเนี่ยมันไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมบางครั้งต้องพยายามปรุงให้มันอร่อยพอปรุงให้อร่อยเนี่ย
อืม
ก็ใส่เกลือเยอะ
อืมโซเดียม
อาใช่ครับงั้นเนี่ยอาหารที่มีรสเค็มมากๆเนี่ยครับโดยเฉพาะพวกผักดงผักดองเนี่ยอาหารเจมีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ
อืม เออ มีครับ
อาพวกเนี้ยโซเดียมเยอะมาก
อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยครับกินแล้วเพลินด้วยอะไรพวกมันๆพวกเนี้ยเออ
<laughs> อร่อยใช่ๆ โอ้ แบบอร่อยเลยแหละ
เออคะน้าฉ่ายอย่างเงี้ยเออ
ต้องบอกว่า อาใช่ ๆ แล้วแบบ โอ้ บางทีจับฉ่าย อะไรอย่างงี้นะโอ้
อาใช่ครับ
ก็มีสิ่งปรุงแบบซีอิ๊ว มีอะไรพวกนี้ อันนี้ก็มีโซเดียมเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับพวกผักดองเนี่ยโซเดียมสูงครับงั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน
ครับก็ต้องระวังเช่นกัน อะ ทางออกกับโรคความดัน อะ โรคสุดท้ายแล้วของโรคยอดฮิต <chuckles> เราจะช่วยยังไงกับเขาได้ ถ้าทานไปนี้ทานเยอะ เราควรทานอะไรตามไป
อืม ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับความดันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยมันก็จะไปเปรียบเทียบกับกลุ่มอาการเวียนหัวมึนหัว
ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็มักจะมีความร้อนขึ้นข้างบนนะครับ
อืม
งั้นเราก็จะต้องกินอาหารที่มีฤทธิ์เย็นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโรคความดันเนี่ยการทานผักผลไม้อันเนี้ยจริงๆแล้วช่วงเจเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่
ครับ อืม
ถ้าเราทานผักผลไม้เยอะเนี่ยความดันมันก็จะดีด้วยครับตามทฤษฎีแพทย์แผนจีนนะ
อืม อ๋อ อา ครับ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เลย
อา ใช่ครับ
นะครับ ก็เน้น เน้นโซเดียมให้น้อยลง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใส่นะ มันก็ต้องใส่แหละนะตรงนี้
อามันก็ไม่มันก็กินไม่อร่อยเนาะ
แต่คือแบบให้ให้น้อยลงหน่อยความอร่อยอาจจะไม่เต็ม
ใช่ครับ
ร้อย อยู่ที่ เจ็ดสิบ ก็พอแล้วตรงนี้นะครับ
อาใช่ครับ
แล้วก็ตามด้วยทานผักเยอะ ๆ นะครับ ที่มีใยแร่ธาตุ
ใช่ครับ
มีอะไร
อาใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้ให้มากขึ้น อันนี้ก็ช่วยได้
ครับผม
นะครับ โอ้ อันนี้ก็ถือว่า เป็น มันก็เหมือนเป็นการทานอาหารเป็นยาเหมือนกันนะ ตรงนี้นะปรับให้เหมือนกับแบบว่าให้เข้ากับ
ใช่ครับ อืม
โรคที่เราเป็นด้วยและกับช่วงเทศกาลกินเจ
อืม
เอาละครับ ช่วงสุดท้ายครับคุณหมอครับ อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมในช่วงท้ายของรายการ เชิญเลยครับ
อาครับก็คือนอกจากอาหารการกินที่ต้องระมัดระวังแล้วเนี่ยครับในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับบางท่านก็ช่วงกินเจก็อาจจะมี
อืม
ไปเที่ยว
อืม
ตามอ่าเขาเรียกว่าตามศาลเจ้าตามอะไรต่างๆพวกเนี้ยครับก็
ครับ
อาจจะมีควันธูปควันอะไรค่อนข้างเยอะเนี่ยครับก็ถ้าท่านใดที่มีอาการไอระบบปอดไม่ค่อยดีเนี่ยก็ใช่ก็ควรจะต้องใส่แมสนะครับหรือว่าการที่อยู่ในที่ที่ควันธูปเยอะๆเนี่ยก็ควรจะต้องรีบออกมาเร็วนิดหนึ่งก็จะดีนะครับ
อืม ภูมิแพ้ อะไรอย่างเงี้ยครับอืม อืม ครับ อืม ครับ
อา
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลตนเองอย่างหนึ่งโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เราทำบุญได้ไม่มีปัญหา แต่เราก็ต้องดูสภาพร่างกายของเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเราได้รับความรู้นะครับ กับการดูแลสุขภาพตามศาสตร์แผนจีน ในช่วงเทศกาลกินเจอย่างไรให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม
วันนี้ทางรายการก็ต้องขอบคุณคุณหมอมาร์คนะครับ โอกาสหน้า จะเรียนเชิญมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์แผนจีนต่อนะครับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ